ไอ้พวกเด็กเขาก็มา ดู มาชม ในสถานที่ ที่ ต้นศรีมหาโพธิ์ มีการ ตรวจไม่ให้โทรศัพท์เข้าไปก็จะทำให้ มีการเข้มหลายๆส่วน ที่บริเวณ โพธิบริเวณต้นศรีมหาโพธิ์ เป็น ที่ เรียกว่า มีสำคัญ สถานที่ ที่ มหาโพธิ์ มี การตรวจ ของ <coughs> เอาไม่ให้โทรศัพท์เข้าไปเพราะว่ามันจะมี การ ไม่ให้ เข้าไป ก็ทำให้ ต้องมีการ สแกน เรียน หลายส่วน ที่ ไปเจดีย์ เวลาจะเข้าไปก็ต้อง มีการ ติวเข้ม ก็เป็น บริเวณ ด้านนอกนะ เจดีย์พุทธคยาก็จะมี ลามะได้มา กราบมาไหว้มาปฏิบัติเพื่อ ในการทำจิต ให้ ได้ เรียกว่า บุญ บุญกุศลในการกระทำมีความ มุ่งมั่น ที่จะ กราบไหว้ เป็นสิ่งที่ดี มีความ มุ่งมานะที่จะ สร้างที่จะทำ ไหว้ อัฏฐางคประดิษฐ์คือแปดส่วน ใครทำ มากก็ได้มาก บ้านหนึ่งก็ได้กราบได้ หลาย พันหลายหมื่น ผู้คนขยันก็มาแต่เช้าเข้ามาตั้งแต่ ตีห้ามาตีห้าก็ ครับเขาก็จะมีตัว มีเครื่องนับมีเครื่องนับอยู่ที่มือ ที่นับวันหนึ่งได้กี่รอบกี่รอบ ก็จะนับ ก็จะบีบกราบครั้งหนึ่งก็จะบีบครั้งหนึ่งก็จะ รู้ว่า วันหนึ่งได้กี่ครั้ง แล้วก็เป้าหมายเขาก็จะ ไหว้ หกแสนครั้งแต่ละปีหกแสนครั้งก็จะมีเป้าหมาย ที่จะกระทำ ที่เป็นส่วนที่ดี ความมุ่งมั่นของพระลามะ